เอาไปเลยกันต่อนะครับไปเลยกันต่อเรื่องของห้อยห้อยห้อยก็มาแล้วเลยครับพี่บาเนย
หอยเลย
ในอ่าวบ้านดอนนี่ห้อยแคลงเลย นะครับนี่เมื่อไรแต่ว่านี่เวลาสิบสองนาฬิกานะครับหน้าตึงบ่ายตรงช่วงนั้นนะครับ ทางด้านนายวิเชลจินโตนะครับนายผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับหมอไม้นาวาเอกวัฒนากรทุนทนนั้น รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นประมง จังหวัดศรชลภาคช่องนะครับออกปฏิบัติการป้องกันปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งและก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จับสัตว์น้ำอ่าวบ้านดอนอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีปรากฏออกไปถึงก็พบชาวประมงพื้นบ้านนะครับประมาณสามร้อยลำกับพี่บ่าวเนย
สามร้อยลำ
อ่าแล้วก็
ทำ
ชาวบ้านเนี่ยงมลูกหอยแครงอยู่บริเวณอ่าวบ้านดอนประมาณสองพันคนครับ
โอ้
โอ้สองพันคนนี่ใช้ฮิตนะก็
มาเฮ็ดมาเยอะเยอะ
อยู่มันลั่นนัดเลยเนาะ นะครับนะแล้วก็กำลังงมหอยนะครับนะเพราะราคาหอยที่รับซื้อกันนี่โลหนึ่งสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทกับพี่บ่าวเนย
หอยแครงนี่
อ่าหอยแครงแต่เป็นโลมันนั้นที่เขาไปงมกันนั้น
แล้วในลาดที่ก็ใกล้ตัวใหญ่ๆไม่จะตึงนี่
โอ้นั่นมันตัวใหญ่เลยนี่โลเลยเอียดเอียดนี่ก็รับซื้อกันโลหนึ่งอ๋อสามร้อยถึงห้าร้อยนะ
สงสัยว่าตัวโหลทำไมมันแพงกว่าตัวใหญ่บอกเนี่ย
อ่าผมมันใหญ่มันแพงเลยอ่าโลเอาไปเลี้ยงถึงกัน นะครับก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนช่วยกันเก็บขยะที่ใช้แล้วกลับคืนกว้างกันนั่นมาอุ้มกันแล้วฮะไม่หวากันแล้วก็มาขึ้นบนเรือแล้วก็ใส่เมตรกันนะครับแต่ตอนอุ้มไม่ต้องใส่นี่ก็ก็ฮัลโหลฮัลโหลประชาสัมพันธ์ให้ ให้คนที่งมหอยเนี่ยได้ได้ทราบเลยครับพี่บ่าวเนยนี่ถูกปีนะถูกปีเลยเรื่องงมหอยนี่พอป่าป่านี่ถึงกับพี่บ่าวเนยอ่าช่วงช่วงเดือนนี้นะก็มากันเต็มเม็ดแล้ว
แล้ว
นะครับ
แล้วถ้างมงมถึงเขาว่านี่กองชาติกองชาตินำเรือบอกเรียงมีไหมแล้วตอนนี้
อืม อืม
ถ้าว่างมงมถึงว่านี่นี่นี่กองชาตินี่จัดเลี้ยงไว้ทำเพื่อ
ไม่มีตอนนี้ก็ไม่มีแล้วก็เป็นที่สาธารณะแล้วครับพี่บ่าวเนย
ไม่มีนะอ๋อ อ๋อ
อืมนะครับเอา
อ๋อ
ก็มีการสำรวจเส้นทางนะครับรองรับคณะกรรมาธิการด้านคมนาคมวุฒิสภานะครับ มีกำหนดเดินทางมายังพื้นที่อำเภอการที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อดู การก่อสร้างที่รุกล้ำลำน้ำในพื้นที่อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะวันนี้เนี่ยคณะก็จะมาเลยครับพี่บ่าวเนย
ครับ
นะครับนี่ก็มีการเตรียมการเตรียมความพร้อมกัน ให้เห็นให้คณะก็ได้เห็นว่าเออเนี่ยสุราษฎร์เราตอนนี้มีการปรับปรุงแก้ไขกัน พันนี้นะครับนะพันนี้ก็คือไม่มีไม่มีของใครแล้วเป็นพื้นที่สาธารณะพี่น้องก็มากันต้องสามพันคนพอย่ามกิโลค่อยเป็นกับพี่บ่าวเนย
อืม
ราคาก็ไม่ใช่โลบาทสองบาทเนาะสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยดูกับพี่บ่าวเนย
นี่เขาแต่เขางมงมคือเอาไปค่ายใช่ไหมเอาไปค่ายเอาไปเลี้ยงเลยนะ
อ่าก็เอาไปค่ายต่อให้คนที่เขาเลี้ยงเลยครับพี่บ่าวเนย
อ่าอ่าค่ายต่อยเขาเลี้ยงแต่นั่นนะคนเลี้ยงตอนนี้ไม่เทตำเพื่อเขาไม่ไม่จะมีเจ้าของไม่จะมีเทนะ
อ่า ก็ที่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 มีอนุญาตให้เลี้ยงก็ยังมีอยู่ครับพี่บ่าวเนย
อ๋อมีอยู่ส่วนหนึ่งนะ
อ่ายังมีส่วนหนึ่งนะครับ